วันนี้มาพร้อมกับกระเป๋าแบรนด์ไทยนะคะ ที่อยากจะแนะนำใช้ดีราคาจับต้องได้นะคะ มาพร้อมกับ 2 สีใหม่นะคะ ในไซส์ที่เล็กกระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริงนะคะ ไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Alice Channel นะคะ ช่องที่เราจะคุยกันถึงเรื่อง Luxury แฟชั่นนะคะ แล้วก็สไตล์นะใครที่ชอบชมรีวิวกระเป๋านะคะ แบบเจาะลึกลงรายละเอียดแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งเตือนด้วยเวลาลิสอัปโหลดคลิปใหม่ๆทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะอย่างที่เกริ่นไว้ว่าอลิสมาพร้อมกับกระเป๋าแบรนด์ไทยนะคะ จริงๆเป็นแบรนด์ที่อลิสเคยร่วมงานมาก่อนแล้วนะคะ นั่นก็คือแบรนด์โลเลนซ่านะคะ มาพร้อมกับกระเป๋ารุ่นรูนะคะ ในไซส์ใหม่นะคะ นั่นก็คือ Baby Rue นั่นเองนะคะโอ้จะเห็นว่าน่ารักมากเลยนะ นี่คือไซส์ Baby Rue นะคะ แล้วก็นี่คือใบที่อลิสมีอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือรุ่นธรรมดาในไซส์ธรรมดานะคะ รุ่นรูเฉยๆนะคะ ก็จะเห็นนะความต่างจริงๆก็อย่างเงี้ยดูเหมือนว่าต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วคือเขาต่างกันพอสมควรนะคะ ด้านข้างเห็นว่าในไซส์ปกติเนี่ยเขาจะฐานกว้างกว่าเนาะแล้วก็ในไซส์ baby เนี่ยมันก็จะมีความมินิกระทัดรัดกว่านะคะ แล้วก็มีส่วนที่แตกต่างหลายส่วนนะคะ เดี๋ยวลิสจะลงรายละเอียดให้ฟังนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยหลายคนอาจจะมีคำถามนะคะ ว่าวันนี้อลิสมาพร้อมกับคลิปสปอนเซอร์หรือเปล่า ตอบเลยว่าใช่นะคะ คลิปนี้สปอนเซอร์ by lorenzabag นะ แต่อลิสได้ใช้กระเป๋ารุ่นนี้จริงๆนะคะ แล้วก็รีวิวตามความเป็นจริงเลยค่ะ ตามเนื้อผ้านะคะ มันก็คือไม่ได้เอ็นเอียงแต่อย่างใดเนาะ วันนี้พอดีเขามีรุ่นใหม่นะคะอลิสก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้เล็กลงนะคะสำหรับรุ่นที่แล้วเนี่ยอลิสได้บอกแล้วว่าจริงๆอลิสก็ชอบนะคะ แล้วก็ใช้ดีมาก แล้วก็เวลาใช้ไปแล้วเนี่ยคือสี pearl white นะคะ เห็นว่าใช้ไปแล้วจริงๆอ่ะเขายังดูเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ คืออลิสใช้จริงๆ ล่าสุดเนี่ยช่วงเนี้ยที่ออสเตรเลียฝนตกอลิสก็ยังใช้อยู่เลยนะคะ ก็หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะคะว่าอลิสใช้กระเป๋าแบรนด์ไทยจริงๆนะคะ เพราะว่าเห็นว่าอลิสใช้กระเป๋าแบบแบรนด์ high-end ต่างๆนะที่เป็นของเมืองนอกนะคะ ก็เหตุผลที่อลิสใช้กระเป๋าแบรนด์ไทยจริงๆเนี่ยอย่างใบเนี้ยมัน functional ใช่ไหมคะ แล้วก็วันที่ฝนตก หรือวันที่อลิสต้องไปในสถานที่ที่เขาลุยๆอลิสก็ไม่ได้อยากจะมาห่วงกระเป๋ามากๆนะ มันก็จะต้องมีกระเป๋าบางใบที่ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อย่างตัวนี้ขนาดฐานเขายังแบบว่าไม่มีรอยเลย นี่คือเหตุผลที่อลิสกล้าที่จะร่วมงานกับโลเรนซ่าอีกนะคะ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยอลิสรู้สึกว่าของเขาแบบคุณภาพเขาดีจริงๆนะคะ ตัวหนังก็คือเขาทนทานจริงๆ แล้วก็อะไหล่ไม่ลอก ไม่เปลี่ยนสีนะคะ จะเห็นว่าคืออะไหล่เนี่ยเป็นสีเงินแล้วเขาก็วาวอย่างนี้อยู่เลยนะคะ ตัวสายเขาก็ใส่สบายนะคะ ใช้แล้วก็มันหนาพอดีมันไม่ได้รู้สึกกดทับหรือว่าเจ็บนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าใบเนี้ยมันเยอะเกินกว่าความต้องการในชีวิตประจำวันของอลิสไปหน่อยนะคะ เขามีพื้นที่เยอะๆสำหรับใครที่แบบว่าทำงานแล้วพกของมากๆอ่ะก็จะมีพื้นที่เยอะมากนะคะในการใส่ของ แต่ว่าส่วนตัวอลิสใส่ของไม่เยอะอลิสก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยรุ่นใหม่ที่เขาผลิตออกมาเนี่ยมันตอบโจทย์มากเลย เพราะว่าอลิสใส่ของนิดเดียวนะคะ แล้วก็ใบเนี้ยเขาเล็กกว่าน้ำหนักเบากว่านะคะ ตัวรูปทรงดีไซน์ของรุ่น Baby Rue เนี่ยก็ยังจะเหมือนของรุ่น Rue ในไซส์ปกตินะคะ นั่นก็คือด้านบนมี Top Handle นะคะ มี Back Charm นะคะ ตรงนี้เป็นแบรนด์โลโก้สแตมนะคะ Lorenza แล้วก็เปิดเข้าไปด้านในเนี่ยเขาก็จะมีตัว magnet เนี่ยหนึ่งอันนะคะ อยู่ดังนี้ของกระเป๋าเนาะ ก็คือเวลาเรารีบๆเนี่ยเราจะปิดเฉพาะตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า จะเลือกให้มันแบบดูแบบ secure มากขึ้นนะคะ โดยการปิดซิปนะคะ ที่เขาให้มาด้วยด้านบนก็ได้นะคะ เวลาเราใช้พวกรถขนส่งสาธารณะก็ต้องระวังมากขึ้นนะเนาะ ด้านในเนี่ยตัวบุเนี่ยให้ความรู้สึกแบบนิ่มมากลิสไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าหรือว่าหนังกลับนะคะ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกแบบนุ่มๆอะค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยพิเศษมากเลยเขาทำเป็นช่องใส่การ์ดนะคะ ใส่ได้ถึง 6 ใบด้วยกันนะคะ ตรงนี้คือถ้าใครไม่อยากพกกระเป๋าสตางค์นะคะ สามารถใส่การ์ดได้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ใส่ธนบัตรในตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเลือกใส่ตรงช่องซิปก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่นะคะ เขามีแบบช่องซิปให้ด้วยซึ่งค่อนข้างลึกนะคะ ตรงเนี้ยเป็น option ให้ ใครอยากพกกระเป๋าสตางค์ card holder ก็พกได้ ใครไม่อยากพกก็ใส่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ใส่ปากกาได้นะคะ คือฟังก์ชันค่อนข้างดีนะคะ ฐานกว้างพอสมควรเลย ยังสามารถใส่ของอะไรได้อีกเยอะเลยอลิสลองใส่ของที่อลิสใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆให้ดูนะคะ คือตรงนี้อลิสไม่ได้เอาการ์ดออกมาหรือใส่ card holder ไปทั้งอันเลยนะคะ ก็จะมี card holder 2ชิ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นกระเป๋า cash pouch ของอลิสนะคะ คือกระเป๋าเงินสด หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นพวกกระเป๋าเครื่องสำอางไว้เติมแป้ง เอาไว้เติมแป้ง เติมแก้มอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็อลิสเลือกใส่มือถือนะคะ ในช่องตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาจะล็อกพอดีไม่ไหลเนาะ ส่วนช่องด้านในด้านหลังตรงนี้นะคะอลิสก็ใส่ลิปสติกแท่งหนึ่งนะคะ กับกุญแจรถ ก็ใส่ของเสร็จแล้วนะ สามารถปิดได้ปกตินะคะ ไม่นูนออกมานะ ตัวนี้อลิสไม่ได้รูดซิปนะคะ ก็ไม่มีอะไรเทออกมานะคะ สีเขียวมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้สีเขียวมากขึ้นกว่านี้จะรูดซิปก็ได้นะคะ ก็คือเขาใส่ได้พอดีเลยสำหรับความกว้างนะคะของฐานรุ่น Baby Rue เนี่ยอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะคะ สูงที่ 19 เซนติเมตรแล้วก็ ฐานเนี่ยความหนาเนี่ยอยู่ที่ 9.5 เซนติเมตรนะคะ จะเห็นว่าค่อนข้างกว้างแล้วก็สูงนะคะทำให้เขาไม่ดูบอกว่าเถอะทะนะคะ ดู slim แล้วก็เพรียวนะคะ ที่สำคัญคือน้ำหนักค่อนข้างเบานะ บอกเลยว่าจากที่อลิสถือเนี่ยยังเบาอยู่นะคะแล้วจุดเด่นของกระเป๋ารุ่นนี้ที่อลิสชอบมากที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือหนังของเขานั่นเองนะคะ จะเห็นว่าหนังของเขาเนี่ยมีลักษณะของหนังแท้นะคะ ปั๊มลายนะ ถ้าดูอย่างเงี้ยลายมันจะเหมือนลาย Epsom นะคะ ในกระเป๋า Hermes นะ หรือว่าลายของ Saffiano นะคะของกระเป๋า Prada มันจะคล้ายๆลักษณะนั้น ซึ่งข้อดีของหนังที่ปั๊มลายในลักษณะเนี้ย ก็คือมันจะทนทานนะคะ ทนต่อแรงขีดข่วนนะคะ ใช้งานโดยไม่ต้องระวังมากนะคะ แล้วก็ฐานเนี่ยเขามาพร้อมกับหมุดสีด้านนะคะ เช่นเดียวกับใบรุ่นไซส์ปกตินะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าผ่านการใช้งานปกติเนี่ยกระเป๋าใบนี้อลิสวางพื้นเลยนะคะ ก็คือถ้าไม่มีที่อย่างเงี้ยบางทีอลิสก็วางไว้ที่นั่งข้างคนขับตรงที่พื้น บางครั้งก็ไปทานข้าวก็วางพื้นได้นะคะ นี่คือผลที่บางทีเนี่ยอลิสต้องมีกระเป๋าสลับใช้หลายๆใบนะคะสำหรับใครที่จะเน้นใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยจริงๆรุ่น Rue เนี่ยเหมาะมาก ไม่ว่าจะเป็นไซส์ baby นะคะ หรือว่าไซส์ปกติ ที่เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาที่จับต้องได้นะคะ ถือว่าดีมากเลยถ้าเทียบกับคุณภาพที่เขาให้มานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณภาพไม่ว่าจะเป็นตัวหนังตัวอะไหล่นะคะ แล้วก็ความใส่ใจในการทำอะดูข้างในอะเขาเย็บเรียบร้อยนะคะ แล้วก็บุมาแบบอย่างดีเลยอะสำหรับรุ่น Baby Rue เนี่ยราคาแค่ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ Rue ในไซส์ปกติเนี่ยราคา 6,900 บาทนะคะ ก็คือต่างกันแค่นิดหน่อยนะคะอลิสว่าเลือกไซส์ตามลักษณะในการใช้งานของตัวเองนะคะ อย่างอลิสเนี่ยอลิสก็จะชอบไซส์เล็กมากกว่านะคะ ถ้าใครพกของเยอะๆก็ไซส์ใหญ่มากกว่านะคะ ส่วนที่ใหม่นะคะสำหรับรุ่น Baby เนี่ยก็คือตัว Pocket ข้างหลังแบบนี้นะ ที่สามารถแบบว่าใส่มือถือ plus size แบบอลิสได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะ เลยขอบมาหน่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ที่เป็นไซส์ iPhone ปกตินะคะ หรือโทรศัพท์ไซส์เล็กเนี่ยอลิสคิดว่าก็ใส่แบบ secure ได้เลยนะคะ แต่ถ้าโทรศัพท์ใหญ่ๆก็ใส่แบบนี้ได้จริงๆ ตรงนี้ก็สามารถใส่พวกบัตรรถไฟฟ้านะคะ หรือว่าการ์ดที่จะต้องหยิบใช้บ่อยๆ ได้เช่นเดียวกัน นอกจากตัว top handle ด้านบนเนี่ยด้านหลังเขาก็มีที่คล้องสายสะพายให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบสะพายกระเป๋าแบบอลิสเนี่ยก็ตัวเนี้ยสายสามารถปรับได้8ระดับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะสูงขนาดไหนนะคะ ก็สามารถใส่ได้แน่นอนสำหรับรุ่น Baby Rue เนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะคะ ก็คือสี Pearly White นะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็สีแทนแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คือสี Cherry Red นะคะ ถ้าให้ดูก็คือเป็นสีแบบ Too Too Red อะสำหรับอลิสนะคะตัวนี้คือสำหรับสาวที่ชอบสีแดงเนี่ยเหมือนสีลิปสติกอลิสอย่างเงี้ยก็คือจะเหมาะมากนะคะตัวนี้สีแดงอะถามว่าแต่งตัวยากไหมอลิสใส่เสื้อสีดำนะคะวันนี้ก็ใส่กับสีแดงได้หรือว่าจะสีขาวหรือว่าสี neutral ทั้งหลายจริงๆถือกระเป๋าเป็นสีสดๆได้นะคะสีสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสี E-Tube นะคะตัวนี้ไม่ใช่ Baby Rue นะแต่จะให้ดูสีเฉยๆว่านี่คือสี E-Tube นะคะสีจะประมาณแบบเทาๆอมๆน้ำตาลนิดนึงเนาะเลือกสีตามสไตล์ของตัวเองนะคะใครที่ชอบสีประมาณ neutral สีแบบใช้ง่ายๆนะคะก็แนะนำสีแทนสี Pearly White สี E-Tube นะคะแล้วก็ถ้าใครชอบสีสันไปเลยอย่างเงี้ยสี Cherry Red ก็สวยเช่นเดียวกันก็อย่างที่บอกนะคะอลิสใช้งานใบนี้มาได้เนี่ยหลายเดือนมากๆเกินครึ่งปีไปแล้วนะคะแล้วก็หยิบสลับใช้กับใบอื่นๆที่อลิสมีนะใบนี้จะแบบว่ารักมากนะคะในช่วงที่อากาศแปรปรวนนะวันไหนฝนตกนะคะบางทีที่ซิดนีย์เนี่ยเขาตกกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะเป็นสัปดาห์ติดต่อกันนะคะอลิสก็จะถือใบนี้เป็นหลักเลยเพราะว่าสีขาวของ Lorenza เนี่ยเป็นสีที่แบบว่า off-white นิดๆนะคะก็คือไม่ขาวจั๊วหยิบใช้กับเสื้อผ้าเนี่ยได้ทุกชุดเลยทีเดียวสำหรับใครที่หากระเป๋าที่อึดถึกทนนะคะใช้งานดีแล้วก็คุณภาพดีราคาเบาๆเนี่ยแนะนำให้ลองเปิดใจให้แบรนด์ Lorenza นะคะก็เขามีหน้าร้านนะคะอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมชั้น 2 เป็นแผนกกระเป๋านะคะก็ถ้าใครอยากสัมผัสนะคะไปลองสะพายแล้วก็เห็นกระเป๋าใบจริงๆเนี่ยไปที่เซ็นทรัลชิดลมได้ส่วนช่องทางการซื้ออื่นๆเนี่ยก็จะมีในเว็บไซต์ lorenzabag.com นะคะแล้วก็ Lazada นะหรือจะซื้อผ่านทาง Line Official ของทางแบรนด์ก็ได้นะคะเดี๋ยวลิสจะใส่ข้อมูลนะคะรายละเอียดราคาของกระเป๋าทั้งหมดนะคะรวมถึงช่องทางการซื้อด้วยในกล่องข้อความด้านล่างก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะก็สำหรับ lorenzabag เนี่ยเขามีรับประกันคุณภาพหลังการขายนะคะสามารถเปลี่ยนสีนะคะหรือว่าเปลี่ยนสินค้าได้ภายใน7วันหลังจากได้รับสินค้าเนาะตัวอะไหล่เองเนี่ยก็มีประกัน6เดือนนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆมากมายนะไม่ว่าจะเป็นรับบัตรเครดิตหรือว่าเรียกเก็บเงินปลายทางนะคะ เชียร์มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงคิดว่าโอ้อลิสคงได้สปอนเซอร์หนักนะคะแต่จริงๆเนี่ยอลิสบอกเลยว่าความไว้ใจของทุกคนนะคะที่มีให้กับอลิสเนี่ยเวลาทำรีวิวเนี่ยมันสำคัญมากที่สุดเลยจะเห็นว่าอลิสไม่ค่อยมีสปอนเซอร์บ่อยๆนะคะเพราะว่าอลิสเลือกเฉพาะแบรนด์ที่อลิสได้ลองใช้จริงๆแล้วก็ชอบจริงๆนะคะถึงจะกล้ารับสปอนเซอร์เนาะก็รีวิวจริงไว้ใจได้ค่ะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถเขียนมาถามในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ